สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กองดอง Channel และคุณกำลังอยู่กับผมหมีอรรถพล เจ้าของเพจหมีหนังสือ สำหรับเหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์หนึ่ง ที่สำคัญทางศาสนาของเรา นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ พระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาเนี่ยนะครับ จะเสด็จออกบวชนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงกบิลพัสนะครับ เกิดขึ้นในกรุงกบิลพัส หลังจากที่ พระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งเป็นพ่อของพระพุทธเจ้าเสด็จสวรรคตลงนะครับ แล้วก็พระนางมหาประชาบดีโคตมีนะครับ ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงหรือว่าแม่นมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เสด็จออกบวชไปแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแต่พระนางยโสธรา ที่ เป็นแม่เมืองนะครับ อยู่ในกรุงกบิลพัส ซึ่งขณะนั้นเองชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับ พสกนิกรเนี่ยก็เล็งเห็นแล้วว่า พระนางเนี่ย น่าจะไม่สามารถที่จะปกครองผู้คนได้นะครับ ก็เลยนะครับ ลงความเห็นกันนะครับ ที่จะ ไปเชิญนะครับ เจ้าชายมหานามะนะครับ ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าอมิโตทนะ ขึ้นมาปกครองกรุงกบิลพัสเนี่ยนะครับ แทนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็พระนางยโสธราเนี่ย ท่านก็ คิดนะครับ คิด พระเจ้าสุทโธทนะก็สวรรคตไปแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมี ก็เสด็จออกบวชแล้ว พระพุทธเจ้าเองซึ่งเป็นสามี ก็ออกบวชจนบรรลุธรรมแล้ว ส่วนลูกนะครับ ลูกชาย พระกุมารราหุลเนี่ยนะครับ ก็ออกบวชเป็นสามเณรด้วยเช่นกัน ทีนี้ก็เหลือแต่พระนางเพียงพระองค์เดียวนะครับ พระนางก็มีดำริความคิดนะครับ คิดที่จะออกบวชบ้างนะครับ พระนางก็ไตร่ตรองอยู่ นะครับ ว่าอยากที่จะออกบวช ก็เลยตัดสินใจตัดสินพระทัยนะครับ ว่า โอเคตกลง พระนางจะออกบวชละ พระนางก็เลยเสด็จนะครับไปนะครับ พร้อมกับบริวาร นางกำนันเหล่าทหารใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปออกบวชโดยมุ่งตรงไปนะครับ ยังวัดพระเชตวัน ซึ่งเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจำพรรษาอยู่ในขณะนั้นนะครับ อยู่ที่เมืองสาวัตถี พระองค์ก็เสด็จไปนะครับ ยังวัดพระเชตวัน เมื่อไปถึง วัดพระเชตวันแล้วนะครับ พระนางเนี่ยก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ทูล เล่าให้ฟังว่าตอนนี้พระนางก็เหลืออยู่เพียงพระองค์เดียว อยู่ไปก็ อาจจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรใดๆให้กับบ้านเมือง พระนางก็เลยคิดที่จะอยากจะบรรลุธรรมเพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ กับการเป็นอยู่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทูลขอพระพุทธเจ้าไปว่าอยากจะบวชเพื่อที่จะได้ปฏิบัตินะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังแล้วนะครับ ท่านก็ โอเค เดี๋ยวบวชให้พระพุทธองค์นะครับ ก็ อนุญาตนะครับให้พระนางยโสธราเนี่ยออกบวชเป็นภิกษุณี นะครับ ออกบวชเป็นภิกษุณี หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพระนางได้ออกบวชแล้ว พระนางก็ได้เรียนปฏิบัตินะครับกรรมฐาน โดยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้สอนให้พระนางโดยตรงเลย ก็เรียนฝึกปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยพระนางก็ได้สำเร็จมรรคผลนะครับ บรรลุ เป็นพระอรหันต์ทางฝ่ายภิกษุณีนะครับ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ หลังจากที่บรรลุไปแล้วเนี่ยนะครับ พระนางก็ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ตามสิ่งที่ภิกษุณีควรจะทำนะครับ ก็อยู่ในนั้นน่ะ เป็นเวลา เรื่อยมานะครับ จนกระทั่งเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวันที่จะต้องดับขันธ์นะครับ ก็คือ พระนางเนี่ยก็เสด็จได้เสด็จดับขันธ์ไปก่อนพระพุทธเจ้าเพียง2ปีเท่านั้นเองนะครับ เหตุการณ์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้สำหรับใน part ของตอนที่พระนางยโสธราพิมพาเนี่ยเสด็จออกบวชนั่นเองนะครับ สำหรับใน EP นี้ part นี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ หากชื่นชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และฝากติดตามด้วยว่าครั้งหน้า EP หน้าผมจะนำเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ